คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวกันต่อ หวยลาวงวดที่ผ่านมาออก สองสองสี่สองหก สองสองสี่ สองหก เข้าเด่นสูตรนี้นะครับ เข้าสองสูตร สูตรแรกไม่มาเลย สูตรทั้งหมดจะมีสามสูตรนะครับ มีสูตรหนึ่ง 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 จับมาชนกัน เข้าแต่สูตรนี้กับสูตรนี้ ตกลงไม่ถูก ตัวเด่นเราพลาดไป เอามาดูงวดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ เราจะใช้สูตรใหม่นะครับ สูตรเดิมหลุดไปแล้ว สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด สูตรมีอยู่ว่าร้อยบน ร้อยบวกสิบบน ได้เท่าไหร่ก็มาบวกห้าคงที่ ร้อยคือเลขเก้า สิบบนคือเลขเจ็ด สองตำแหน่งนี้ เก้าบวกเจ็ดได้เลขหก หกบวกห้า ได้สิบเอ็ด ลงท้ายเลขหนึ่ง งวดต่อมาเข้าเลขหก ต่อไปร้อยบนบวกสิบ ร้อยบวกสิบบน เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สูตรสองตัวมาตัวหนึ่งนะครับ สี่บวกห้า ได้เลขเก้า งวดต่อมาเข้าไปที่เลขเก้า ต่อไปร้อยบวกสิบ หนึ่งบวกเก้า ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ ได้เลขห้า งวดต่อมาเข้าเลขห้านะครับ ต่อไปเก้าบวกเจ็ด ไปสองตำแหน่งนี้ เก้าบวกเจ็ด ได้เลขหก หกบวกห้าคงที่ ได้เลขหนึ่ง เข้าไปที่เลขหกนะครับ ต่อไปสองบวกห้า สองบวกห้าได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่ได้สิบสอง เข้าไปที่เลขสอง ต่อไปสี่บวกสาม ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่ได้เลขสอง เข้าไปที่เลขสองบนล่างเลยนะครับ ต่อไปหกบวกสอง ได้เลขแปด แปดบวกห้าคงที่ ได้เลขสาม งวดต่อไปหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่กุมภาได้เลขเด่นแปดและสาม สูตรนี้เข้ายาวมากนะครับแต่แต่หัวนี้หลุด ไปงวดหนึ่งแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็หลุด สมาชิกลองเอาไปทำดู นี่คือวิธีคิดวิธีทำ หวยลาว ยี่สิบสี่ กุมภา หกหก ตัวฟันให้แปดและสามนะครับ เลขแปดและเลขสาม คือเลขเด่นสองตัวมาตัวหนึ่ง ส่วนสูตรที่สอง ได้เลขสองและเลขหนึ่ง นี่คือสูตรที่สองนะครับนี่สูตรที่หนึ่งนี่สูตรที่สอง สูตรที่สาม ได้เลขเก้าและเลขหก ผมจะเอาสามสูตรนี้มา จับใส่กัน จะยืนตัวเด่นที่แปด และสาม จะมีแปดสอง แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดหก สามสอง สามหนึ่ง สามเก้า สามหก ได้หกชุดนะครับ จะฟันให้สองสูตรนี้ สองสูตรนี้ ส่วนเลขเก้าและเลขหกนี่คือตัวรอง บางทีก็เข้าตัวรอง ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอา ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ เอ เอ็น เจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า นะครับ สูตรเราเข้ามายาวมากเพิ่งหลุดเมื่อคืนนี้ที่สองตัวมาหนึ่งตัวข้างบน ดูงวดต่อไป ส่วนมากมันเข้าแหละแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูก ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย